ครับเฮียต้น มาแล้วครับตอนนี้มาแล้วเฮียต้นมาแล้วเฮียต้นภูเก็ตยนต์นะครับหน้าขนำเพลงไพรตอนนี้กำลังร่อนอยู่ สุดยอด ฝั่งนั้นก็ พี่สนกำลัง สนกำลังหวานแหอยู่ ว่าจะข้ามมาเนี่ยแข่งแข่งพร้อมไหม อ๋อนี่อ่าในน้ำไม่ขึ้นว่ะน้ำไม่ขึ้น อ๋อสุดยอด ไปแล้วครับ ครับนี่ครับหน้าขนำเพลงไฟที่นี่อย่างนี้หมด โอ้ข้าวก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไป นางงามรอฮะกบ กบกบแล้วตามด้วยละกำละกำก็ สารไว้แล้วด้วยครับโอเค จัดไปจัดไป
เดี๋ยวได้ติดใต้หน้ากุ๊กไปกันนะ
อืม ติดน้องเลย โอ้
ไอ้คนนอนไปอย่าไปปล้ำมัน
น้องอู้ ลงยูทูบเนี่ยช่วยช่วยถวายกินกันทั้งหมดนะครับที่นี่ฮะ ละกำอยู่นี่นะฮะละกำ กำนันครับกำนันมืดกำนันมืดนอนอยู่ โอเคฮะ ใส่กบแล้วครับสักพักก็ใส่ละกำให้เดือดอีกครั้งหนึ่งใส่ละกำ กบละกำเก่งต้องกบละกำสุดยอดกุ๊ก เริ่มการ แกงส้มกบระกำหรือกำของกบกันแน่นะครับ ก็ต้องถูกสูตรถูกเวลาด้วยนะครับ กบระกำแกงส้มนะครับ โดยจะทำนี้ทุกวันฮะกินทั้งหมู่บ้านครับใครมาใครมาก็กินนะใครมาก็ หิ้วน้ำสีมพันมาบ้างหิ้วกับแกล้มมาบ้างนะครับ เน้นมิตรภาพนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับที่นี่คือหนำเพลงไฟที่ บิ๊กแสบตั้งกับบิ๊กแสบ <laughs> ยอดใบมะขามแล้วเตียงเรียงเตียงแล้วก็ใส่ละกำต่อเพื่อความเปรี้ยวความกลมกล่อม นะครับนี่ของป่าจริงโดยกุ๊กสัตว์นะครับดูกุ๊กก่อนขุนชัดเจนโอ้โหชัดเจนมากครับพี่น้องครับดูความเคารพกันนะครับ ระกำครับระกำมาแล้วฮะ นี่ฮะ ชัดเจนครับ ของป่าของป่าเรากินทุกอย่างฮะอย่างเดียวที่ไม่กินคือพระพระฤาษีนะครับพระฤาษีกินไม่ได้เพราะว่าแข็งมากครับเหนียวครับอยู่นานด้วยความเคารพครับเพื่อนมิตรครับ ป่ากินทุกอย่างครับของป่าปลอดสารเคมีฮะนะครับ อยู่แบบนี้ครับที่ขนำเพลงไฟ จะมีอะไรดีไปกว่านี้เล่า เท่ากับหัวใจที่กำลังเต้นและชีวิตที่กำลังเป็นอยู่เพียงใจพอศิลปนทัดเพลงไพรนะครับที่นี่หนำเพลงไพร นี่ฮะผสมผงไว้ด้วยครับสองตัว จะได้ลูก ลงหม้อแล้วครับตอนนี้นะครับ มีส่วนผสมก็มีกะปิ นะครับอย่างดีนิดนึง แล้วก็หอม น้ำซุปนะครับ ก็จะใส่ละกำไปด้วยนะครับเตียงที่จะกินได้ก็ ปีละครั้งกันนั้นระหว่างเดือนหกกับเดือนเจ็ดยางจะเต็มใบนะครับตามสวนยาง รสชาติมันกรอบอร่อย ครับกุ๊กวิศักดิ์ก็ทำการพาสเจอร์เอ้ยพาสเจอร์ไล่ไก่ก่อนนะครับเนี่ย ครับการ เตรียมของผสมไว้ก่อนนะครับ
อียะ
ง่ายๆกันเราอย่างนี้ง่ายๆกันอย่างนี้ครับ หนังดึงไปต้องมีเพลงตลอดนะครับ หากินยากครับเตียงมีทุกการเดียวนะครับ โอเค เตียงต่อโอ้ยฟองมันต้องตัดฟองออกก่อนครับตัดฟองออก ย่างแมงดาครับ แมงดาแล้วก็ต้มในไก่ มีใบหม่อนมีตะไคร้มีข่า นะครับน้ำต้มไก่ไก่บ้าน ไก่บ้านต้มสมุนไพรใส่แมงดา
พี่ใจ บริจาคบริจาคเลย
นะครับแล้วก็ได้หวักใหม่ๆอันหวัก
บริจาค
ซื้อหวักใหม่มานะครับอย่างนี้ฮะ ไว้นี่นะครับเดี๋ยวตำใส่นิดนึงตำพอแหลกแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับไก่ต้มแมงดาสมุนไพรใส่ใบหม่อนด้วย ใส่อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยที่โลกกำลังงดงามอยู่มาริจูน่า
จะไปเอาบล็อกนะ
นะครับมาริจูน่าครับผมมาริโอน่าครับ เมนูหนึ่งวันนี้นะครับ เรียกว่ากุ้งเงี้ยน กุ้งเคย นี่ฮะกำลังทำน้ำพริกอยู่คือมีส่วนผสมของตะไคร้เมนูพิเศษยามค่ำคืนก็เสร็จแล้วนะครับที่นำเพลงไทยโดยเพื่อนมิตรทุกท่านทุกคนนะครับ แกงเลียงเตียง ยำกุ้งสดกุ้งเคยฮะกุ้งเคยไม่ใช่กุ้งเคยกุ้งตัวเล็กหน่อยเงี้ยนเขาเรียกกุ้งเงี้ยนนะครับ แกงส้มกบระกำว้าวน่าทานมากนะครับ ต้มต้มไก่ใส่ใบหม่อนใส่มาริจูน่าแล้วก็แมงดาด้วยนะครับ เป็นทั้งกับแกล้มสำคัญคือน้ำสมานมิตรน้ำสีน้ำพันอยู่ด้วยนะครับผมไม่ได้ดูว่าย่ออะไรนะครับให้ดูนิดเดียวพอ โอเค แบบนี้โอเคเริ่มรับประทานฉันกันได้ครับด้วยความเคารพครับเพื่อนมิตรครับ อยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้ง่ายอยู่ให้รอดก็พอนะครับ ขอบคุณนะครับขนมเพลงไฟ ที่นี่มีแต่มิตรและก็เพื่อนโน่นก็ไปอยู่โน่นนะ จัดไปย้ายเสีย โอเค ที่นี่มีแต่เพื่อนครับผม